สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับใน Roblox อีกเช่นเคย โอเค วันนี้เราก็ยังไม่ได้ถ่ายคลิปมานาน นานหนึ่งเกือบถึง1 ปีเลยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เคยถ่ายคลิปเลยนะคะเดี๋ยวเรามา
อะไรพูดอยู่นั่นแหละ
เหี้ย
นี่ทำโต๊ะต้นหัก เอ้ย
มึงมายุ่งทำไม งั้นเดี๋ยวเราทะเลาะกับน้องนะคะเดี๋ยวนี่ค่ะคือตัวเรานะคะนี่ของจริงนะคะ เราเติมเงินมาจริงๆ แบบไม่ใช่เติมเงินนะคะ นี่ค่ะ นี่คือ ดูค่ะทำมาเยอะเลย ถ้าเป็นตรงนี้นะคะ นี่ กดเข้าไปมันก็ไม่ได้เติมเงินให้แค่กดเข้าไปแล้วก็กดสีเขียวข้างบนมันก็จะได้แล้วนะคะ ก็คือแบบคนเรา ก็คือแบบเราครอบเตรียมแล้วนี่ดูเราบอกทุกคนให้มาทำคลิป มาคลิปยังไง ใคร จะ คลิป ลอลิงนะคะ ปาปาสระอีคอฟา กับ พี่ ค่ะ ใครได้ทำคลิปกับพี่บ้างคะ นี่ค่ะก็คือตัวเรานะคะเราเต้นอยู่ นี่ค่ะ งั้นวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนเล่นเกม Roblox กันวันนี้ มีคนถามมากันเยอะว่าเล่นเกม Roblox ยังไงใส่รหัสยังไงใส่บัญชียังไงใส่ไปมั่วๆเลยค่ะใส่มั่วๆทำอย่าง TAS TAS T ทำให้มันซ้ำๆได้ยังไงก็ได้ค่ะแต่ ใครอยู่ช่องนี้นะคะก็ ดูช่องนี้ให้จบก่อนนะคะก็คือแบบแล้ว ลืมบอกช่องไปเลยก็คือแบบ ช่องอะไรนะ Rainbow Lovely นะคะก็คือแบบเราจำได้ถูกเลยนั่นแหละ วันนี้นะคะเราก็จะมา ทำคลิปมั่วๆไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมาเต้นให้ทุกคนดู มาเราทำคลิปกัน อุ้ยคน น่ารักจังเลยใส่เสื้อน่ารัก ไอ้นี่มาทำไม โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มทำตัวเหมือนเดิม นี่ค่ะก็คือตัวเราจริงๆนะคะเราสร้างมาก่อนอันนี้แต่เราสร้างเป็นตัวแลนโบก่อน อีนั่นมันอยู่นู่นเดี๋ยวเราจะพามาเล่นกับเพื่อนกันนะคะก็คือแบบเราจะพามาเล่น Roblox อย่างเดียวเราไม่ได้เล่นเกมไข่มานานเลยเราโหลดมาแล้วทีเดียวมันเล่นได้ ไม่เดี๋ยวเรามา คุยกับเพื่อนเราเราจะมาแกล้งเพื่อนกันว่าเราเป็นผู้ชายนะโอเคปะ นี่ค่ะ โอเค
อะไรต้น
เราไอ้นี่มันเห็นอีกอะเพื่อนอะ
ที่เล่นเกมอะไรอ่ะ
ไม่เพื่อนเล่นเกม
เล่นเกม
สวัสดีครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำได้
แหม เล่นพอใจไม่ได้เลยี
ด
ในกระเป๋าต้องมีอะไรบ้างขอดูเฉยๆนะ ใครเขียนชื่อเนี่ย
สวัสดี โอเคเรามาสวัสดีค่ะไม่ได้นะคะว่า เราก็แกล้งเพื่อนไปก่อน
อะไรเนี่ย
แล้วใคร มีคนดูนะคะมีคนดูอย่าโกงนะคะอย่าโกงว่าเราเล่นเกมอยู่ ก็คือแบบเราเป็นคนนี้อยู่เอาเข้าไปเล่นได้เลยเข้าไปเล่นเลยเข้าไปเล่นเลยนะพิมพ์ชื่อพี่เลย ทีอ่ะเดี๋ยวพี่ ทำให้ดู ชื่อพี่อยู่นี่ T A S T A S T S A T A S Y U I 09856โอเค อ่ะ พิมพ์ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวพี่วงให้ นี่คือตัวพี่นะคะ โอเค พิมพ์ไปเลย ก็ใครอยากเล่นเกมกับพี่ก็เข้ามาเล่นเลยว่าพี่อยู่ตรงไหน
ต้นน้ำ ขอเอาวางไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวค่อยกิน
นี่ค่ะก็คือตัวพี่
เบ
เป็นคนไทยใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราจะพิมพ์ เป็น F C พี่เหรอ
ปิ๊บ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 
คะ
ฮัลโหล
เป็น FC พี่เหรอคะ
ฮัลโหลว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อนพีค สวัสดี ฮัลโหลพี่แป้งว่าไงพี่แป้งมาหาหนูหน่อย
คนไหนที่
มันเสร็จแล้ว พี่กำลังความสะอาด หมดแล้ว